เมื่อพูดถึงเรื่องคนอื่น
เออสวยจำไอ้ไม้ได้ปะไม้ที่เรียนห้องสี่อ่ะแต่ก่อนอ่ะนางขี้เหร่มากเลยนะตัวดำๆคนล้อนางหมดเลยอ่ะแต่ตอนเนี้ยนางสวยมากเลยรู้ปะจำได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไม้เราจำได้เลยเนี่ยเออแต่ก่อนไม่สวยเลยเปล่านางไปศัลยกรรมนะทำจมูกตัดกรามจัดฟันทำตาสองชั้นไปฉีดผิวขาวมานะเว้ยโหศัลยกรรมทั้งหน้าเรารู้ว่าไม้อะทำเยอะแค่ไหนกว่าจะได้ขนาดเนี้ยเสียตังค์ต้องเป็นล้านน่ะแต่ถ้านางถ่ายรูปลงเฟซนะนางแอบมากนางแอบมากรู้ป่ะนางแบบว่าใช้แอปเยอะมากดูรู้ fake นาง fake นาง fake มากดูสวยก็ไม่ได้เนี่ยสวยไม่ใช้แอปเลยอะสวยแบบหน้าสดมากสวยแบบถ่ายสดๆเลยอะยอดกดไลค์โหเป็นร้อยเป็นพันอะบางอันอะเป็นพันอะเออเอาเหรอสวยใช่สวยใช้กล้องสดสวยไม่ใช้แอปอ๋อเหรอนี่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 ไอ้บอยอ่ะสวยจำไอ้บอยได้ป่ะเนี่ยไหนดูแต่ก่อนอ่ะที่นางเรียนรุ่นเดียวกันอ่ะนางจนมากเลยนะใส่กางเกงขาดขาดรองเท้าเก่าๆแล้วก็แบบว่ากระเป๋านี่แบบว่าเก่ามากเลยอ่ะแต่ตอนนี้นางรวยมากเลยซื้อบ้านราคาตั้งสามล้านเนี่ยรถหรูอีกอ่ะไอ้บอยเหรอโหแต่ก่อนบ้านมันจนมากมันจนมากเรารู้เรารู้เราอยู่บ้านข้างมันเองมากแม่มันแทบจะไม่มีข้าวกินอ่ะเราเห็นนะเราเราสงสารสงสารแล้วตอนนี้มันรวยนะเพราะมันทำโอไงมันทำงานเงินเดือนก็สองหมื่นนะเรารู้ว่าเงินเดือนมันสองหมื่นแล้วมันก็ทำโอทำโอกับเที่ยงคืนทุกวันแล้วมันก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานมันทำงานหนักมากเว้ยบ้านที่บอกว่าบอกว่าโชว์รวยน่ะกู้เขามาเธอรู้หรือเปล่าเป็นหนี้ธนาคารตั้งเยอะรถก็ผ่อนหนี้เยอะเฟกว่าตัวเองมีโชว์รวยไงบอยอ่ะมันใฝ่สูงใฝ่สูงเกินไปแกถ้าเป็นสวยนะสวยไม่ทำอย่างนั้นหรอกเหนื่อยอยู่เฉยๆดีกว่ามีข้าวกินก็พอละอ๋อเหรอ
แล้วเมื่อถามถึงเรื่องตัวเอง
อ่ะแล้วตอนนี้สวยทำอะไรอ่ะสวยเหรอสวยก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆอ่ะพอสวยตื่นขึ้นมาสวยก็ดูเฟซดูเฟซแล้วสวยก็ฟังข่าวแค่นั้นเองอ๋อไม่ทำอะไรเลยบ้านเฉยๆอืมแล้วสวยชอบกินอะไรอ่ะไม่รู้สวยไม่รู้ว่าสวยชอบกินอะไรแต่สวยกินได้หมดนะไม่รู้เหมือนกันว่าสวยชอบอะไรอ๋อเหรออืมแล้วสวยชอบผู้ชายแบบไหนอะเอ็กสวยอะผู้ชายเหรอสวยชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ แบบไหนก็ได้อ่ะ อืม ไม่รู้ สเปคไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ สวยไม่รู้ อ๋อเหรอ อนาคตสวยอ่ะ สวยอยากเป็นอะไรหรอ อนาคตสวยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะอยู่ไปวันๆอะ จะไปคิดทำไม ปวดหัว เอาเวลาที่เหลือมาดูเฟซคนนู้นคนนี้ดีกว่า เราจะได้รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงไปถึงไหนไปทำอะไรมาบ้าง เราจะได้ไปคุยกับคนอื่นรู้เรื่องไง แล้วเราจะต้องไปคิดเรื่องอนาคตทำไม ปวดหัวเปล่าๆอ๋อเหรอ เราว่ามันก็ไม่แปลกนะที่สวยจะรู้เรื่องคนอื่นแต่เรื่องของตัวเองอะสวยกลับไม่รู้เรื่องเลยอะ อืม โอเค งั้นเราถามแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็ จะไปล้างจานให้แม่แล้วอะโอเค พรุ่งนี้เจอกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นใหม่ โอเค บ๊ายบาย
哎呦我的妈！